สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเขียนตามคำบอกสระอูกันนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่หัวข้อ เขียนตามคำบอกสระอู แล้วก็ลำดับที่ตามตัวอย่างเลยนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนเขียนไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำที่หนึ่งเลยนะคะ คำที่หนึ่ง งู งู งูที่ตัวยาวๆเลื้อยๆ ที่นักเรียนน่ากลัวน่ากลัวนะคะ งู เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ งู คำที่สอง รู รู ในที่นี้หมายถึงรูปู รูหู อย่างนี้นะคะ เจาะเป็นรูรูนะคะ รูนะคะ คำที่สาม หู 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 หูคนเรามีสองข้าง ใช้ฟังเสียงนะคะ คำว่าหู คำที่สี่ ปู่ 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 ปู่ในที่นี้หมายถึงปู่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย อย่างนี้นะคะ ปู่ คำที่ห้า ตู้ ตู้ ตู้ในที่นี้หมายถึงตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บของนะคะ ตู้ รถตู้ แบบนี้นะคะ ตู้ คำที่หก รู้ รู้ ความรู้ นักเรียนมีความรู้หรือยัง อย่างเงี้ยนะคะ รู้ คำที่เจ็ด ดูด ดูด ใช้หลอดดูดน้ำอย่างเงี้ยนะคะ ดูด ต่อไปนะคะ คำที่แปดนะคะ ครู ครู คำนี้คือครูสุพรรณี อะไรแบบนี้นะคะ ครู คำที่9หนู หนู ต่อไปนะคะคำที่10ลูก ลูก ลูกชาย ลูกสาว คำที่11นะคะ พูด พูด พูดเสียงดังๆอ่านนะคะคำที่11คำที่12บูด บูด บูดในที่นี้หมายถึงข้าวบูด แกงบูด คำที่13ถูก ถูก เขียนถูกต้องแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ทำไม่ถูกเลยคำที่13เป็นคำว่าถูกนะคะ คำที่14ดู ดู ดูละคร ดูทีวี ดูหนังนะคะ คำที่15ถู ถู ถูบ้าน ถูพื้น ไม้ถูนะคะคำว่าถู คำที่16ปูน ปูน ปูนที่ใช้ทำบ้านนะคะ ปูน คำว่าปูน คำที่17หมู หมู หมูที่ร้องอูดอูดนะคะ หมู คำที่18ผู้ ผู้ ผู้ในที่นี้หมายถึงผู้ชาย ผู้หญิงนะคะ ผู้ชาย ผู้หญิงนะคะ เขียนยังไง ตัวอะไร นักเรียนสะกดดีๆนะคะ ผู้หญิง นักเรียนเคยสะกดแล้ว ผู้ชาย ผู้หญิง อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป คำที่19สู้ สู้ สู้ในที่นี้หมายถึงต่อสู้นะคะ ต่อสู้ ต่อสู้นะคะ สู้ในที่นี้หมายถึงต่อสู้นะคะ สู้ ต่อไป คำที่20ปลูก ปลูก ปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกดอกไม้นะคะ คำว่าปลูก เป็นพยัญชนะต้น2ตัวนะคะ ปลูก เป็นคำควบกล้ำนะคะ พยัญชนะต้น2ตัวค่ะ คำที่20นะคะ ปลูก ค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนเขียนไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถกดฟังซ้ำแล้วก็เขียนอีกรอบเพื่อเป็นการเช็คนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ